สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม KarnGG จะพาทุกคนมาดูบูธ Dragon Shield ที่เยอรมนีนั่นเองนะครับผมตอนนี้เขามีงานบอร์ดเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ รวมทุกการ์ดเกมที่มีอยู่ณตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Magic One Piece โปเกมอนนี่มีมาครบนะ ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่นี่นะครับและแน่นอนว่า Dragon Shield จะพลาดได้อย่างไรนะฮะวันนี้ปีนี้ก็ Dragon Shield ก็จัดมาพร้อมกับบูธเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี มีเสื้อมาด้วยแหมอย่างสวยเลย รวมทั้งลายซองใหม่ๆนะแล้วก็playmat ใหม่ๆนะมาให้ทุกคนได้จับจองก่อนใครเพื่อนกันเลยทีเดียวนะครับ ในกิจกรรมในบูธก็ยังมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Dragon Shield อีกด้วยนะ ใครมาตรงนี้ก็ต้องตื่นตาตื่นใจเพราะผลิตภัณฑ์ของ Dragon Shield เนี่ยมีละลานตาเลยทีเดียว แต่อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษเลย เพราะว่านี่เป็นตัวเฉลิมฉลองฮาโลวีนเป็นซองนะมีลายฉลองครบรอบฮาโลวีนของ Dragon Shield โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากจะมีตัวนี้แล้วนะฮะยังมีตัวฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Dragon Shield โดยเฉพาะด้วยนะเป็นซองทึบนะที่ว่า protect ได้อย่างเข้มแข็งสุดยอดใส่ซองซ้อนได้ด้วยเป็นแบบ duel นะฮะ บอกเลยว่าใครที่มาดู Dragon Shield นี้ต้องได้ของติดมือกลับไปอย่างแน่นอน สุดยอดไปเลย